ปิดจ็อบกันวันนี้ครับกับบทเพลง ขอบคุณแฟนเพลงครับ ครับผม ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝาก ไรอันไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้ ถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อได้ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับ เซลฟี่ครับเซลฟี่โบ
เดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตคุยกันก่อนคุยกันก่อนเดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูปเพราะว่าถ่ายรูปปุ๊บจบงานกลับเลยไงอ่ะคุยกันก่อนแป๊บนึงนะคะเอาล่ะวันนี้รู้สึกยินดีโอ้โหแบงค์ร้อยโดนอ่ะ
สวัสดีครับ ได้ครับได้ครับ ได้เลย
บาทเชียว
อืม
เอาล่ะวันนี้ค่ะคุณไรอันมาเยี่ยมเยียนกับเราที่ศูนย์การค้า Terminal Twenty One อโศกด้านหลังมีกิจกรรมมีเกมแบบงานวัดชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดคะ
ครับ ครับผม เวลาไปงานวัดชอบเล่นชิงช้าสวรรค์นะ
ค่ะแต่ไม่มีไง
ใช่ ไม่มี มีอะไรเล่นบ้าง
มีนี่ค่ะยิงปืนอ่านี่ guideline บอกแล้วนี่มีปาป๋อง
อ่ะ ยิงปืน ยิงปืนดีกว่า
มีโยนห่วง
ยิงปืนกับโยนห่วง
อ่านะคะแล้วก็ถ้าถ้าเกิดท่านใดอยากเล่นไปเล่นกันได้นะคะทางด้านหลัง
ได้ครับ
และที่สำคัญค่ะวันนี้งานของเราพิเศษมากๆเลยถ้าพูดถึงถ้าอยากให้ไรอันชวนคนพิเศษมาอยากชวนใครมางานวัดของเราคะ
ของที่เทอร์มินอลวันอโศกก็อยากเชิญ
ใช่ แอบคิดงานไง
ทุกทุกท่าน เอฟซี
อ่า
ทุกทุกคน ครับ อืม
พอแตวปุ๊บคิดเลยสมองคิดเลยว่าชวนใครดีนะแน
อ่ากำลั่งกลั่นกรองจากก้นลึกหัวใจนะครับ
เกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบไปแล้วล่ะ
ไม่มีหลุดหรอกนะหลุดหลุดแล้ว
ดีมากค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้กับคุณไรอัลฝากผลงานนิดหนึ่งว่าตอนนี้มีผลงานติดตามที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับผมผลงานล่าสุดครับเพลงเรือปังนะครับนี่เสื้อที่คุณแม่ใส่ๆกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไม่หมดนี่ครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็ฝากตามช่องพอยไปด้วยเพราะว่าจะมีละครมันพฤหัสพฤหัสแค่ช่วงหนึ่งแค่ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝากเสื้อด้วยนะครับเรือปังนะครับซื้อที่สตูดิโอสตูดิโอช็อปของ Workpoint นะครับนะแล้วก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับ มาละครละครครับยังยังยังไม่เสร็จครับแต่ว่าก็ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับละครของช่อง Workpoint ครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็อย่าอย่าลืมนะโหผลงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะเป็นไปตามธรรมเนียมนะคะเรามาถ่ายรูปร่วมกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวให้ไรอัลหันหน้ามาทางนี้
ครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวให้ด้านหน้าจัดนิดนึงก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายเซลฟี่กันนะคะเดี๋ยวขอเชิญแฟนคลับขยับกันมานิดนึงค่ะจะยืนก็ได้นะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะอย่างนิดนึง
ซ้ายขวาด้วยเหรอ
ซ้ายเดี๋ยวซ้ายขวาขยับได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ทุกคนแต่ขอตรงกลางก่อนแล้วกันนะคะ
จ้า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  อ่ะตรงกลางก่อนเนาะ มาตรงกลางนะคร
คัะหนึ่ง
บ่ หนึ่งสองสาม
สอง
เบามากแม่ขออีกทีหนึ่งสองสาม อ่า
ได้ไหมเอ่ย
อ๋อท่าแมวด้วยเหรอแม่อ่าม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 า
ได้ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม ไม่เอาไม่เอาหิ้วไม่เอาร้องเหมียวร้องเหมียวหนึ่งสองสาม อ่ะเหมียว เนี่ยถูกใจแล้ว อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้แม่มามาเดี๋ยวฝั่งนี้เราสักครู่นะจ๊ะคนสวยจ๋าใจเย็นนะ
ได้ค่ะ โอ้โหวันนี้เรียกได้ว่าคุณไรอัลมาถึงที่นี่นะคะเอาใจแฟนคลับสุดๆอย่างที่ได้บอกไปอย่าลืมนะคะสามารถติดตามกิจกรรมดีๆได้กับศูนย์การค้า Terminal Twenty One อโศกแห่งนี้นะคะอย่าลืมค่ะกดเข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search นะคะ
เอาทำท่าแมวแม่ท่าแมวมา
อ่ะถ้าแมวนะคะ
มาเอาวางไว้เออ
มีความตั้งป้ายด้วย
หนึ่งสองสาม
อ่า
อ่ะให้อันลองด้วยมาหนึ่งสองสาม อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ อย่าลืมป้ายนะคะ
อ่าอ่า ครับครับครับ
อ่ะอีกรูปหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับโบ
ค่ะ
นี่โบโบป้ายนี่ กางเกงมันจะหลุด
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะทุกท่านทุกท่านรับทราบแล้วนะ
กางเกงของพ่อหนูหยิบผิดเมื่อเช้านะครับ ขอบคุณครับ
คุณแม่ต้องรับเรื่องแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวด้านนี้เราสักครู่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับจับมือได้เลยจ้าขอบคุณครับคุณแม่ครับ จ้าจ้าจ้าขอบคุณครับอ่ะฝั่งนี้จ้า
เชิญเลยค่ะ
มา
ถ่ายภาพกันสักครู่นึงนะคะ
ไปบังแม่ไหมแม่บันไดบันได มา แม่ท่าแมวท่าแมวแม่
เห็นป้ายค่ะ
อ่านั่นแหละ อ่าโอเคครับหนึ่งสองสามมา อีกทีอีกทีครับหนึ่งสองสาม สาแก่ใจ นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาข้างบนข้างบนยังไงอ่ะ
ข้างบนเนี่ยมุมท็อปดีไหมคะ
อ่า
ไรอันอยู่ตรงนี้
อ่าดูนี่ครับยืนตรงนี้ได้ไหมยืนยืนอ่ะ
ไรอันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ท็อปขึ้นไปข้างบน
คุณแม่ข้างบนมาเลยคุณแม่ข้างบน
เอ
อ่า
อนะคะ เป็นไงวันนี้สาสมละ <laughs> ค่ะ
อ่าหนึ่งสองสามข้างบนจากข้างบน ขอบคุณครับไม่มีใครเหยียบใครใช่ไหมครับ โอเคครับจับมือแบบบลูทูธจ้ะแม่จ้า ครับผม อะไรแม่ เขินเขินแล้วหน้าแดงนะ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันนะครับที่อโศกนะครับเทศกาลเที่ยวงานวัดยังไงแม่ วันนี้ไม่ได้เลย ได้สิ เมื่อกี้ได้แล้วไง
อ่าอ่าอ่าหน่อยนึงหน่อยนึงต้องได้ค่ะ
มามามา แต่หนูยืนยืนยืน พี่เอาเลนส์วายเลยพี่เลนส์วาย อ่ะหนึ่งสองสามแม่จ๋ามา
หนึ่งสองสามค่ะเห็นค่ะสวยมากป้ายข้างหลังชู very good เลยค่ะชัดเจนค่ะ
โอเคครับอ่า โอเคครับเลอเลิศ
โอเคนะคะ
เลอเลิศเลอเลิศ
เดินบ่อยๆระวังแบงค์ร่วงนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้ขอลาทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับทุกๆคนเลยนะครับทุกๆคนเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับขอให้กลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับในฝนตกด้วยหน่อยอาจจะลื่นนิดนึงนะครับไว้เจอกันใหม่งานหน้าวันที่ยี่สิบใครใกล้ใครใกล้ก็ไปได้นะครับที่หาดใหญ่นะครับ เจอกันนะครับเจอกันหาดใหญ่ครับไปแม่ไปไหม แม่เดินไปเหรอ ลพบุรีได้ได้แม่ว่ายน้ำไปได้ครับเจอกันครับเดี๋ยวจะแจ้งกู้ภัยมาให้ครับ ขอบคุณครับ ครับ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  เธอคือดวงใจอ่ะโลกมีความหมายจากวันที่ใจเราใกล้ ชิดกัน เจอลูกเพลงนี้ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้เพลงเดียวที่เหลือไม่ชอบเลย ครับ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 ขอบคุณครับครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กลับมาเอานะจ๊ะเดี๋ยวกลัวพังครับผมครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
ได้ค่ะ ค่ะในช่วังนี้นะคะขอลากันไปขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆให้กับไรอันอีกครั้งค่ะ
บ
ขอบคุณมากเลยนะคะในช่วงนี้แฟนคลับสามารถติดตามเขาได้นะคะเดี๋ยวเขาจะอยู่ตรงนี้กับพวกเราอีกสักครู่หนึ่งค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะงานของเราค่ะ
บ๊ายบาย